สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาฝึกการควบคุมพู่กัน ของการวาดสีน้ำกัน เพราะว่าเราจะถ้าใครเคยวาดสีน้ำเนี่ยจะรู้เลยว่าสีน้ำเนี่ยต้องการความเร็วในบางจังหวะ แล้วก็ความแม่นยำในการ control พู่กันพอสมควรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ผมก็เลยลองทำแบบฝึกหัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ก็ น่าจะพอได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้าง วิธีก็คือเหมือนเดิม อุปกรณ์ก็เป็นกระดาษ100 ปอนด์ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กระดานหนีบกับกระดาน แล้วก็มีตัว รองอยู่ข้างหลังก็อะไรก็ได้ครับ วางรองไว้ให้กระดานเอียงประมาณ 15-30 องศา ก็ มีจานสีซึ่งอยู่ทางขวามือและกระบอกสำหรับล้าง พู่กันนะครับ สีก็ผสมรอไว้หมดแล้วนะครับ เรื่องอุปกรณ์นี่เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปสำหรับแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ แต่ละคนก็จะถนัดไม่เหมือนกัน ทีนี้ผมผสมสีรอไว้หมดแล้ว จะเห็นว่ารูปทรงที่ผมเขียนด้วยดินสอเนี่ยคือรูปทรงแบบอิสระขึ้นมาเลยยังไงก็ได้นะครับ free form ขึ้นมาเลย แล้ว เราจะฝึกระบายสีให้อยู่ในกรอบนี้โดยใช้วิธีการระบายเรียบนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเราฝึกการระบายเรียบไปแล้ว จะลองแบบสีเดียวหรือ2สีก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะทำให้ดูแบบสีเดียวก่อนนะครับ2สีก็ลองไปต่อยอดกันดู วิธีลงถ้าเกิดเจอรูปทรงแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาทำงานจริงอ่ะทุกคนอ่ะต้องเจออยู่แล้ว ก็คือมันจะ เจอรูปทรงที่เราคิดว่าเราต้องพยายามเอาพู่กันเลี้ยวเข้าไปทำให้มันเกิดขอบเขตอะไรพวกเนี้ยยังไงก็ต้องเจอวิธีนะครับทำอย่างนี้นะครับ ก็ จุ่ม เอาพู่กันคนสีทั่วเวลาใช้สีน้ำนะครับ เวลา ก่อนจะใช้เนี่ยบางทีสีมันบางครั้งเราละลายน้ำไว้บางทีมันก็มีตกตะกอนบ้างนิดนึงก็คนให้ทั่ว จากนั้นเราลงที่ด้านบนสุดของ สิ่งที่เราล่างไว้ตรงที่เราดินสอล่างไว้ แล้วเราก็ปล่อยให้สีเยิ้มลงมาเหมือนเดิม เนี่ยลักษณะการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้ มือข้อมือนะครับ ข้อมือวางไว้ที่งานเลย ที่กระดาษเลย บางคนไปทำข้อมือลอยบางทีมันทำงานยากนะครับ เราก็เอาข้อมือวางที่ กระดาษแล้วก็ระวังระวังเอาอย่าให้ไปเปิด ถูงานตัวเองนะครับ จะเห็นว่าเราลงด้านบนก่อนล้อมรอบตรงนี้ แล้วก็ล้อมรอบนี้ แล้วก็ปล่อยสี ไหลลงมารวมกัน แล้วรอกันอยู่ตรงนั้นก่อน เพราะว่าเราจะตามมาเก็บ ทางนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ ดึงสีใช้พู่กันดึงลากสีลงมา ซึ่งผมไม่ได้ลากแรงนะครับ ถ้าสังเกตปลายพู่กันของผมปลายพู่กันของผมมันไม่ได้งออะไรมากเลย แค่แบบมีเป็นตัวตวัดให้สีลงมาเท่านั้นเอง นี่ก็ลงมาถึงแถวๆตรงกลางแล้ว ถ้ากระดานเอียงไม่พอเราก็หาอะไรหนุนเพิ่มนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำคือบางคนไม่หาอะไรมาหนุนนะครับ สำหรับมือใหม่อ่ะ แล้วยังเอามือข้างเนี้ยเป็นตัวแบบคอยดึงคอยยกกระดานอยู่เนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า มันทำให้เรา มือข้างนี้ก็ไม่คล่อง มือข้างนี้ก็ไม่คล่อง จับกันไปเอียงกันไปเอียงกันมาก็ ควบคุมการไหลการ control พู่กันก็จะยากขึ้นไปอีก ถ้ามีสีค้างนี้พยายามกวาดลงมา หรือว่าซับออกก็ได้ ก็ลงมาเรื่อยๆ จะปาดแนวนี้ก็ได้นะครับ ก็ลาก ทำไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าให้มันแบบเสร็จข้างเดียวแล้วแบบ เราพยายามควบคุมให้อยู่ในเส้น ที่เราล่างไว้ให้ได้มากที่สุด นี้เหมือนเดิมใช้พู่กันเบอร์ 12 นะครับ ของรูเบนก็ อันนี้แล้วแต่ถนัดจริงๆครับ พู่กันธรรมดาก็ทำได้ครับ ตอนนี้มาถึงช่วงข้างล่างแล้ว เหมือนเดิม สีมันจะลงมาขังนะครับ เราก็ซับออกครับ ตรงไหนมีสีค้างอยู่ซับออกนิดนึง ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็ข้อสำคัญคือพยายาม control ให้มันอยู่ในกรอบให้ได้นะครับ ก็ลองไปฝึกดูครับผม จบแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามครับผม